จ้าเพื่อนๆแจ่วมะกอกกะเสร็จแล้วบ่แม่นแจ่วมะกอกแหมแจ่วหอมป้อมเด้อจ้ากะเสร็จแล้วเด้อค่ะ กะเฮาก็ใส่ปลาแดกหน่อยหนึงน้ำตาลหน่อยหนึงปลาร้า อ่าผงนัวเนาะกับน้ำปลาหน่อยหนึงเด้อจ้าเฮาก็กินกับผักได้ ผักของเฮากินกับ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 ผักขาเด้อจ้าผักขาผักชะอมอ่า จ้าแล้วก็กินกับผักติ้วเด้อจ้าเพื่อนๆ เมนูเช้านี้จ้า มากินนำกันจ้า